ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับกับ อี พี ที่สอง กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินให้แล้วท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับสี่ช่องทางการติดตามนะครับช่องทางที่หนึ่งเป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็น Instagram เมธาเจ็ดสี สี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับ ทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณข้อมูลนะครับจากกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจนะครับสมัครเข้ากลุ่มกันได้นะครับในกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนั้นมีรายเสียงมวยให้ฟังกันทุกวันมีข้อมูลมวยหน้าเล่นข้อมูลมวยหน้ารองและข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศช่องทางการสมัครนั้นอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดมีดีเรื่องนี้ด้านของกีฬามวยและฟุตบอลอ่ะเราเข้าสู่ในด้านของฟุตบอลหน้าเล่นนะครับฟุตบอลหน้ารองประจำค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นเรื่องของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษนะครับคู่แรกจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลจะเปิดสนามเอมิเรตส์สเตเดียมครับรับมือกับทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซนะครับในเรื่องของฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการคิกออฟในช่วงเวลาตีสองของบ้านเรานะครับทางเจ้าบ้านครับทางอาร์เซนอลนั้นก็มีเฮดโค้ชชาวสเปนก็คือทางมิเกลอาร์เตต้าคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางผู้มาเยือนนั้นทางคริสตัลพาเลซนั้นก็มีทางเฮดโค้ชชาวเยอรมันก็คือทางโอลิเวอร์กัสเนอร์คุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางเจ้าบ้านทางอาร์เซนอลนะครับมีชนะสามนะครับเสมอไปสองล่าสุดเป็นฝ่ายถล่มชนะอิปสวิชทาวน์มา สี่ศูนย์ นะครับส่วนทางคริสตัลพาเลซครับผลงานมีชนะหนึ่งนะครับเสมอสองแพ้ไปสองล่าสุดเป็นฝ่ายเสมอทางบอร์นมัธมา ศูนย์ศูนย์ นะครับฟุตบอลคู่นี้ราคาเรทเปิดทางเจ้าบ้านทางอาร์เซนอลเป็นต่ออยู่ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกในด้านของรายชื่อนักเตะทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับรวมถึงการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางให้โค้ชทั้งสองทีมด้วยว่าได้ใช้กลยุทธ์แผนไหนและอัพนักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับสำหรับการจัดทัพของทางอาร์เซนอลครับในด้านของวันนี้ครับไลน์อัพนักเตะจะเป็นของระบบ สี่ สาม สาม หน้า สาม ตัวผู้รักษาประตูไปทางเจ้าดาวิดลายายืนเฝ้าเสาให้ทางอาร์เซนอลนะครับสี่ปราการหลังแผง back four จะวางทางเจ้าวิลเลียมซาลิบ้าทางเจ้ายาคุบคีบีออครับจะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นทางเจ้ายูเลียนทิมเบอร์นะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้ามาลาสนะครับสเคเรียนครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางอาร์เซนอลครับค่ำคืนนี้นะครับแผงแดนกลางครับจะวางทางเจ้ามาตินโอเดการ์ดครับรับบทบาทเป็นกัปตันทีมครับยืนคู่กับทางดีแคนไลท์นะครับรวมถึงในด้านของทางเจ้ามิเกลครับโมเรโน่ครับกับสามแดนกลางของทางอาร์เซนอลค่ำคืนนี้นะครับสามประสานแดนหน้าจะเป็นทางเจ้าบูกโยซาก้าดาวเตะทีมชาติอังกฤษนะครับตัวที่หนึ่งตัวที่สองเรอันโดทอสซาและอีกหนึ่งนักเตะคือทางเจ้ากาเบรียลมาตินิลลี่นะครับก็เป็นรายชื่อครับของทางอาร์เซนอลนะครับทั้งเป็นตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับอ่ะต่อไปดูความพร้อมของทางผู้มาเยือนกันบ้างทางคริสตัลพาเลซนะครับทางคริสตัลพาเลซวันนี้จะเป็นในเรื่องของระบบนะครับมาด้วยระบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นทางเจ้าดีนแฮนเดอร์สันยืนเฝ้าเสาให้ทางคริสตัลพาเลซสี่ปราการหลังแผง back four จะเป็นเจ้าคิดริชาร์ดยืนคู่กับทางเจ้ามักซาวนะครับรากัวนะครับก็จะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นเจ้ามาร์คครับเกวฮีครับวิงแบ็กฝั่งขวาเป็นทางเจ้าดาเนียนมูนเยสนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผงแบ็กฟองของทางนะครับคริสตัลพาเลซนะครับแผงแดนกลางจะเป็นทางเจ้าอาดัมวาตินครับกับทางเจ้าไดจิคามาดะดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นนะครับรวมถึงทางเจ้าไทริกมิเชลนะครับวันนี้นะครับก็เป็นสามแดนกลางครับของทางนะครับผู้มาเยือนทางคริสตัลพาเลซนะครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำจะเป็นเจ้าอิสไมลาซาตัวที่หนึ่งตัวที่สองอาเบเรซี่เอซ่านะครับและวันนี้หน้าป้อนเป็นนักชองนะครับฟิลิปเป้มาเตต้านะครับก็เป็นรายชื่อครับของทางนะครับคริสตัลพาเลซทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับมุมมองผมไม่ด้านของมวยหูเมธาครับฟุตบอลคู่นี้ครับส่วนตัวผมนะครับผมยังรักยังชอบทางอาร์เซนอลในบ้านแข็งแกร่งแข็งแรงและเกมลุกดีด้วยส่วนทางคริสตัลพาเลซระยะหลังๆถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมีแพ้ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับวันนี้ครับผมชอบไปด้านของทางอาร์เซนอลจัดไปนะครับคู่ที่สองเกาโซตรีอาร์มเทสอิตาลีค่ำคืนนี้ปาม่าครับเจอกับทางนะครับยูเวนตุสวันนี้จัดไปครับที่ทางทีมเยือนยูเวนตุสขึ้นควบลูกจัดไปคู่ที่สองเจนัวเจอทางราซิโอจัดไปครับที่ทางราซิโอนะครับคู่ต่อมาครับกายารี่ครับเจอกับทางฟิออเรนติน่าวันนี้เจอยาวครับที่ทางฟิออเรนติน่าครับจัดไปนะครับคู่ต่อมานะครับโตริโนเจอกับทางอูดิเนเซ่ลองได้ทางอูดิเนเซ่ครับส่วนด้านของฟุตบอลนะครับลาลิก้าที่สเปนค่ำคืนนี้นะครับคู่แรกแอตเลติกบิลเบาครับวันนี้เจอกับทางลาสพามัสจัดไปบิลเบาครับคู่ที่สองเชลตาบิโก้ครับวันนี้เจอกับทางบียาเรอัลลองได้ทางบียาเรอัลครับคู่ที่สามครับเกตาเฟ่ครับเจอกับทางเรอัลมาดริดจัดไปยาวๆทางเรอัลมาดริดคู่สุดท้ายท้ายสุดค่ำคืนนี้นะครับระหว่างทางอาราเบสนะครับเจอกับในด้านของเรอัลโซเซดัดวันนี้ลองได้ทางเรอัลโซเซดัดครับวันนี้จัดให้เก้าคู่กับการวิเคราะห์การวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ